ขอกราบสวัสดี ท่านผู้ชมท่านนะครับผมนี่นะฮะช่องเจบอยจะมาสอนหาตัวของ Dark Speaker Man ฮะซึ่งอัปเดตมานานแล้วแต่ยังไม่ได้สอนหานะฮะเดี๋ยว เราไปหากันเลยในคลิปนี้ หลังจากที่ไม่ได้ลงคลิปเป็นเวลา 4 วัน แบบเป๊ะๆเลยนะ เดี๋ยวเรามาเข้า map นี้กันเลย แบบ Skibiverse แล้วก็มาสอนหา Dark Speaker Man กันเลยนะฮะ ซึ่งตัวนี้เป็นตัวบินจิ๋ว ก็หาไม่ได้ยาก หาแบบ easy easy มากเลย เดี๋ยวผมคิดก่อนนะว่ายังอัดอยู่หรือเปล่า โอเค ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มกันหาเลยนะฮะ เดี๋ยวผมขอเปลี่ยนทีมแป๊บ <coughs> ขั้นตอนแรกนะก็ให้เราไปที่ แมคโดนัลล์นะไปที่ร้านแมคโดนัลล์ไปคุยกับเจ้าแจ็คเมราแมน นะ มาที่ร้านแมคโดนัลล์ส่วนก็มาที่ข้างๆร้านแมคโดนัลล์นะแล้วก็จะเจอของแซคเมราแมน แล้วก็กด พูด blah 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 แล้วก็กด eject pad นะของบางคนจะเป็น eject pad ภาษาไทยเหมือนของผม ส่วนของบางคนจะเป็น eject pad นะก็กด เสร็จแล้วก็แปลงเป็น Dark Speaker Man อุ้ยไม่ใช่ดิแปลงเป็น Speaker Woman เมื่อกี้งงเลยว่า เอา Dark Speaker Man หา Dark Speaker Man อ่ะ ง่ายๆคือให้แบบขึ้นจุดที่สูงที่สุดของ map นะแต่ผมจะใช้เป็น Titan Speaker Man ใครจะใช้เป็น Dark อุ้ยใครจะใช้เป็น Speaker Woman ก็ใช้ได้นะ แล้วก็ขึ้นมาเรื่อยๆ จึ๊บ จึ๊บ อาจจะมีเสียงแค่นิดเดียวนะ ก็ไม่ต้องสนใจมัน <coughs> โอเคก็เราขึ้นมาจุดนี้ได้แล้วก็แปลงเป็น Speaker Woman นะเป็นไอจุดที่มันเหมือนเป็นไดหน่อย ก็กระโดดโซนิกขึ้นไปเลย ปึ๊บ ปึ๊บชึบ โอ้รอบนี้แสดงว่าผมคงไม่ได้เดี๋ยว รออีกรอบนึงโอเค เมื่อกี้คือเราต้องกด eject pack นะเพราะงั้น eject pack มันจะมาไม่ได้ ปึ๊บ โอเคขึ้นตึกนี้ ต่อไปก็ ต่างระดับขึ้นไปอีกนิดนึง โอเค <coughs> ต่อไปก็ Speaker Woman ส่วนก่อนจะทำ quest อะไรก็ฝากกด quest ด้วยนะส่วนของผมหา quest ไม่เจอแล้วเพราะว่า ภาษาไทยปนอังกฤษอ่านไม่ค่อยออกเลย ก็เดี๋ยวกระโดดโซนิกไปเรื่อยๆ ปึ๊บ ปึ๊บ นี่ ขึ้นมาจุดที่สูงที่สุดได้แล้วนะ เสร็จ <coughs> แล้วก็ให้ เราจะใช้ skill ลับของ TV Man warp ขึ้นไปบนแท่นนี้ก็ได้นะ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือ จุดที่สูงที่สุดของ map มันจะมี2จุดนะนั่นก็คือไอ้จุดที่มีแท่นนี้กับ จุดที่หา Speaker แฮร์รี่ ซึ่งก็ บนแท่นเนี่ยวิธีที่เราจะขึ้นไปได้ก็คือค่อยๆกระจุบกระจุบขึ้นไปเลย นี่ใช้แท่นสไปเดอร์แมนขึ้นไปก็ได้นะ ปึ๊บปึ๊บ ขึ้นไปได้แล้ว ซึ่งขั้นตอนนี้คือบอกว่า อย่างยากเลยแต่เราก็ใกล้จะไปถึงด้านบนแล้วนะ ซึ่งถ้าเกิดถึงข้างบน หรือว่าเกินแท่นไม้มันประมาณเนี้ย ก็ น่าใช้ได้นะ เริ่ <coughs> มง่ายแล้ว หรือว่าจะใช้ skill ลับ TV Man ก็ได้นะผมว่าผมใช้เป็น TV Man ดีกว่า <coughs> วิธีการใช้ skill ลับ TV Man ก็ง่ายนะครับก็คือ เราจะ warp ขึ้นไปบนแท่นนี้ก่อนนะ แล้วก็ให้เรากะไปเป็นระยะที่สูงนะ นี่ แล้วก็ขึ้นมาบนแท่นนี้ได้แล้วเราก็กดโต้ตอบกับ jetpack นี่นะครับเป็นขั้นตอนแรกขั้นตอนที่2ให้ warp ไปที่ Golden City นะ แล้วก็ให้แปลงเป็น ตัววิ่งไวๆนะจะเป็นตัวนี้ ตัวนี้ ตัวนี้ หรือว่าตัวนี้ก็ได้ผมจะใช้เป็นตัวนี้ <coughs> ตัวที่วิ่งไวๆสำหรับ ท่านผู้ชมนะก็ตอนที่เราจะมาเกิดตรง Golden City ใช่ไหม <coughs> เราจะมาเกิดไอ้ตรงจัตุรัสเนี่ยฮะ ตามช่องนี้ ก็ให้เดินไปข้างหน้าไอ้ตึกสีแดงนี้แล้วก็เลี้ยวซ้ายตรงไปจนสุดซอย โอเค เมื่อกี้คือผม พูดไปเยอะเลยแล้วก็เลย ไปข้างหน้าต่อเรื่อยๆไม่ค่อยได้ โอเคเสร็จแล้วพอตรงมาจุดสุดซอยปุ๊บก็ให้เลี้ยวขวา คุณจะเจอกับไอ้ตึก นี้ไอ้ตึกสี เหลืองนี่นะก็เข้าประตูไปเลย แล้วคุณก็จะเห็นในประตูบักๆนี้นะก็ ให้เดินไปที่มันแล้วก็เลี้ยวขวา เสร็จแล้วก็เข้าไปนะ ก็กดเลย ขั้นตอนที่2เสร็จแล้วขั้นตอนที่3ว่าไปที่เมืองใหญ่นะ ท่านผู้ชมเคยหา TV Woman ไหมมันก็อยู่ตรงนั้นนั่นแหละ <coughs> ก็คือให้ คุณนะแปลงร่างเป็นตัววิ่งไวแต่ผมจะใช้เป็นตัวนี้แหละ มันไม่ใช่การวิ่งฮะแต่มันคือการบิน ก็ให้คุณ เดี๋ยวผมขอดูระยะทางก่อนนะ ให้คุณไปที่ร้านแมคโดนัลล์ก่อนแล้วก็ <coughs> เข้าซอยตึกด้านหน้าที่มันเป็นตึกสีเหลืองๆนี่นะ ไอตึกอุ้ยไอ <coughs> ชอบตึกที่มันดูแบบ โค้งๆหน่อยนะก็เข้าไปเสร็จแล้วก็เลี้ยวข้ามทางด่วนที่จะเป็นสะพานนะตรงไปจนสุดซอย แล้วก็เลี้ยวซ้ายตรงไปจนสุดซอย ฮะ แล้วพอคุณมาเจอไอ้ตึกสีนี้ปุ๊บก็ ให้เข้าซอยของมันไปนะ เดี๋ยวผมจะแปลงเป็น Plunger Cameraman ได้เข้าไปซอยเรื่อยๆเลย <coughs> ก็วิ่งไปเรื่อยนะเสร็จแล้วคุณก็จะมาเจอไอ้ตึกโค้งๆเอียงๆนี้ก็ให้กระโดดขึ้นไป ให้ Dark speaker man ก็ได้นะ ตัวโปรด ปึ๊บ ก็ให้ขึ้นมาตรงแท่นนี้นะแล้วก็เป็นตัวจิ๋วๆเล็กๆ แล้วตรงนี้จะเป็นมีดนะขั้นตอนที่3กดโต้ตอบแค่นี้แหละเสร็จแล้ว ค่อนข้างจะนิ่งเลยมีด ไม่มีการโต้ตอบอะไรตัวของเขาก็ ไม่ธรรมดาเลยนะ เป็นตัวที่ความสามารถพิเศษเยอะมาก ผมเก็บของกัน โอเค ปึ๊บ <coughs> ซึ่งความสามารถหลักๆของเขานั่นก็คือหมัดนะ การหมัดซึ่งแบบมันถือมีดอยู่ก็ไม่ค่อยถนัด แต่เบต้าทุกคนดูนี่นะ เดี๋ยวผมเอาหมัดออกก่อน โอเค <coughs> นี่คือความสามารถหลักๆของเขาเลย ในเรื่อง Skibidi Toilet Animation จริงๆเลย jetpack เขาเป็นแบบนี้นะ เวลาเขาบินก็ เป็นสีประมาณนี้เลย ออกขาวๆเหลืองๆนะ <coughs> เป็นตัวบินจิ๋วตัวแรกของแมป Skibidiverse เลย นี่ หลังก็จะประมาณนี้นะ ถ้าชอบวันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด sub ไปเด้อสำหรับวันนี้บ๊ายบายเจอกัน